สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย แลงๆมื้อนี้คุณตาก็เลาะดูมีอะไรเนาะที่พอจะ มาเป็นพระเอกของเรื่องในเย็นวันนี้นี่เลาะไปเลาะมาเลาะมาเลาะไป เสน่ห์จันโกเมนก็สวยตระหง่าน ฟิโรเดนดรอนตัวนี้นี่อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรนี่ คุณตากับจำชื่อเล่าบ่ได้นะ สวยงามนะอาจจะเป็น กวิดหรือกวักอะไรสักอย่างหนึ่งละนี่จะเป็นกวักมรกต นี่เห็นบ่นี่ ตัวนี้สวยงาม หรือจะเป็น ต้นนี้ พัดโบกน้ำสวยงามหรือจะเป็นเอื้องไม้นา หรือจะเป็นพลูด่างเห็นไหมนี่ พลูด่างที่ขึ้นแซมๆนี่ก็สวยงามนะ และที่สะดุดตาก็คือตัวนี้นี่ หนวดปลาหมึก คุณตาวิถีไทยก็ได้มานานแล้วล่ะนะ หนวดปลาหมึกด่างปาทิโทคืองามแท้ ออกเป็นสีทองสีดอนเลยแล้วคุณตาวิถีไทยแมนหนวดปลาหมึกด่างนี่ เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่มีความสวยงาม มีความด่างไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นๆไหนหนวดปลาหมึกด่างนี่ สังเกตเวลาที่เรา search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนาะ พิมพ์คำว่าหนวดปลาหมึกด่างนี่ มันสิมีเว็บไซต์มี YouTube หลายๆคน ยูทูบเบอร์หลายๆท่านปราชญ์ ที่เกี่ยวกับต้นไม้หลายๆคนบอกว่านี่คือต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะ เมตตามหานิยม ปลูกไว้นี่เรียกลูกค้าได้ เป็นต้นไม้ที่มีสร้างมนุษยสัมพันธ์ว่าง่ายๆไปหนวดปลาหมึกเห็นบ่ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มหนวดปลาหมึก ซ้ายขวาหน้าหลัง <laughs> แต่โบแม่นนั่นโบแม่นอันลักษณะนิสัยของผู้ชายที่ว่าเป็นหนวด มือยังกับหนวดปลาหมึกอันนี้บ่เอาอันนี้คำเปรียบเทียบบ่ค่อยดีเนาะ <laughs> หนวดปลาหมึกด่าง เป็นต้นไม้มงคล ประการที่สองเป็นต้นไม้ด่างสวยงามเวลาปลูกไว้อยู่ใสนี่เราก็สิเปล่งประกายสีสันสวยงาม หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกหนวดปลาหมึกด่างเพิ่นว่ามันสวยขนาดนี้เลยนะแม่นบางต้นนี่สวยงาม ออกเป็นสีขาวดอนสีทองหมดเลยเนาะ ถ้าเขาอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะตัวพุ่นผู้นะตัวพุ่น และยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามแล้วยังเป็นไม้ฟอกอากาศนะ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละประเภทแต่ละชนิดก็สิมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจน บ่ว่าสิเป็นต้นบอนสีนะราชินีแห่งใบไม้นี่ต้นน้อยต้นใหญ่เนี่ยนี่ บ่ว่าสิเป็นนี่ อีเหนาก็ดีเนาะหรือบอนสีนี่สวยๆหรือจะเป็นทางนี้นี่ ต้นดอกออกพรรษาก็ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้นนะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้ว กล้วยต้นหนวดปลาหมึกด่างเป็นกล้วยด่าง หนวดปลาหมึกด่างก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่เป็นต้นไม้คลายออกซิเจนออกนะแต่ว่าเป็นเวลากลางวันนะ ถ้าเป็นเวลากลางคืนนี่เขาจะคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะอยู่ใกล้ๆต้นไม้เนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ถ้าเป็นกลางเว้นนี่โอ้มีลมพัดมาเอื่อยๆนั่นแหละคือเขาคลายออกซิเจนออกมานะ ประการต่อมา คุณครูบางท่าน เอา ปลาหมึกด่างอันนี้มาให้นักเรียนได้ฝึก วาดได้ฝึกเขียนในชั่วโมงศิลปะศึกษา นักเรียนชอบมากเพราะว่าได้จินตนาการได้ใช้จินตนาการ ได้ตวัดปลายดินสอตวัดปลายภูกันเนาะคุณครูวันนี้หนวดปลาหมึกด่างสวยจังเลยครับเพิ่นว่านักเรียน มักขนาด เวลาเช็คชื่อนี่บ่มีไผขาดชั่วโมงนี่นะเป็นชั่วโมงที่นักเรียนได้คะแนนเต็ม บอกเกรด A เลยแหละวันต่อไป100 คูณ 100 <laughs> บ่เป็น100 คูณ 100ก็คือว่า100 ส่วน 100คะแนนนะเต็ม แบบฝึกหัด20 10คะแนน ส่งแบบฝึกหัดความสวยงาม10คะแนนแล้วอีก80คะแนนเนี่ยคือมาเรียนนักเรียนมาเรียนอยู่แล้วเต็มอยู่แล้วเนาะแค่มาส่งแบบฝึกหัดและก็ความสวยงามอีก10ป่ะได้การ นอกจากนั้น ในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาบอกว่าสัปดาห์นี้ครูตั้งโจทย์ให้พวกเธอไปหาข้อมูลมา หนวดปลาหมึกด่างมีข้อมูลอย่างไรไปหามาเอาให้ละเอียดที่สุดนะ ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดที่สุดก็จะได้คะแนนมากละเอียดก็ถูกต้องพร้อมไหนอย่างเช่น ประวัติความเป็นมาหนวดปลาหมึกนี้ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนมีวงมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษนั่นนี่นี่นั่นเนาะ แล้วก็ ทำไมถึงเรียกหนวดปลาหมึกมีประวัติความเป็นมาอย่างไรใครเรียกชื่อหนวดปลาหมึกหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษนั้นคือชื่อของปลาหมึก เขาเลยตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่าหนวดปลาหมึกแล้วมันมีทั้งด่างและไม่ด่าง มีกี่สายพันธุ์แบบนี้เอามาให้ละเอียดวิธีการเพาะปลูกวิธีการปักชำเนาะท่านนี่คุณตาวิถีไทย เอาต้นของเขามาปักชำนี่ขึ้นอยู่ต้นนึงท่านผู้ชมเอ้ยปักชำอยู่ประมาณสัก 3-4 ต้นนี่แหละแต่ว่าก็รอดมาได้ต้นนึงอีก2ต้นไม่รู้ว่าหายไปใส่ <laughs> ก็ดูในยูทูบเบอร์นั่นแหละว่าวิธีการปักชำหนวดปลาหมึกนี่อย่างไรบางคนก็ตัดชึบมาแล้วก็เอามาปักใส่ถุงดำเนาะแล้วก็ไปไว้ในร่มลำไรรดน้ำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ออกรากของมันเองบางคนก็เอามาแช่น้ำก่อนให้เกิดรากเอาไปแช่ น้ำยาเร่งรากก่อนเนาะแล้วค่อยเอามาปักชำพอมีรากแล้วก็มาปักชำก็แล้วแต่ว่า เกษตรกรหรือว่าคนที่ จะเอามา คล้ายๆกับว่ามา present งานแบบไหนบางคนก็ทำแบบง่ายๆแต่ก็ได้ผลเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา พอนักศึกษาได้ข้อมูลมาแล้ว ให้พวกเธอโหลดข้อมูลลงทางเว็บไซต์ YouTube Facebook Instagram Page นะใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นหนวดปลาหมึกด่างนี่ก็แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะโหลดข้อมูลได้เนาะบ่จำเป็นต้องไปห้องสมุดอีก แต่ถ้าหากว่าอยากได้ พวกเธอเขาทักมาขายเลยนะบอกว่ามีขายไหมครับมีขายไหมอยากได้เอาไปปลูก อย่างเช่นตอนนี้คุณตาวิถีไทยรีวิวนี่หลายคนก็บอกโอ้อยากได้สวยคุณตาวิถีไทยปักชำแล้วส่งมาให้หน่อยครับว่าอยากได้พันธุ์สวยๆแบบนี้ <laughs> คุณตาก็แค่ปักชำตัวเดียวนะรอดตัวเดียวอีก2ต้นเนี่ยโมหัวหายไปใส่ <laughs> อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละอาจจะอยู่แถวๆนี้เนาะ นอกจากนั้น เป็นต้นไม้เศรษฐกิจและสร้างรายได้บางคนเอามาเห็ด เป็นเศรษฐกิจครอบครัวอุตสาหกรรมครอบครัวครัวเรือนเนาะ เอามาปักชำเอามาเห็ดเป็นโรงเพาะชำขายส่งทางออนไลน์ขายส่งทางไปรษณีย์เนี่ยสังเกตเบิ่งเวลาที่เฮาพิมพ์เข้าไปนี่มันสิมีโตเงินอยู่กำกับข้างล่างนะเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคา และประการสุดท้ายหรืออาจสิหลายๆประการที่คุณตาอาจสิมองบ่ถึง หนวดปลาหมึกด่างเป็นต้นไม้แห่งการสร้างมนุษยสัมพันธ์สร้าง ขอบคุณเนาะสร้างมิตรสัมพันธ์ เวลาที่เฮาไปเยี่ยมผู้นั้นผู้นี้เอาต้นไม้มงคลไปฝากไปต้อน วันนี้ ผมเอาหนวดปลาหมึกด่างมาฝากครับ เป็นต้นไม้มงคลที่มีความสวยสดงดงามสันเอาขอบใจหลายๆเด้อ เอาเห็ดหยังมันก็สิติดต่อย่อเยื่องกันมันก็สิเห็ดหยังมันก็คล่องนะถ้าเฮามีของที่ไปฝากไปต้อนบรรดาเพื่อนๆก็ดีเนาะเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้แห่งการ ผูกมิตรสัมพันธ์ไหน เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเย็นวันนี้ก็คือ หนวดปลาหมึกด่าง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการสร้างรายได้ ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้เศรษฐกิจ และไม้แห่งการขอบคุณและมิตรสัมพันธ์ครับ ท่านผู้ชม